สวัสดีครับผม คลิปนี้เราก็จะมาคั่วไข่นะฮะ คั่วไข่สูตรพิสดาร เริ่มจากขั้นตอนแรกเราก็จะตอกไข่ลงในกระทะ บ่อยากตีไข่ใส่ถ้วยครับผม บ่แม่นหยังดอกครับ ขี้คร้านครับ แม่ผมซื้อตำป่ากับทอดเนื้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ วันนี้เราอยู่สามคนนะครับผม กับคุณแม่ปิยพรแล้วก็น้องบอมนะครับ นี่ แล้วก็ตอกไข่ลงในกระทะห้าหน่วยนะฮะ หลังจากนั้นก็ปรุงรสครับพี่น้องครับ น้ำปลานิดนึง ใส่ซอสน้อยหนึ่ง แล้วก็รสดีครับผม เกลือน้อยหนึ่ง ไอโอดีน นี่ หลังจากนั้นก็ใส่พริก แล้วก็หอมแดงที่ซอยไว้นะครับ
ดีเด้
หลังจากนั้นก็คุเล คุเล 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 ตามจริงต้องใส่อันทัพพีนะครับพี่น้องครับ ตามจริงต้องใส่ทัพพี แต่ว่าทัพพีบ่ทันล้างก็เลยตะหลิว แล้วก็เทน้ำลงไป บางคนอาจจะใส่น้ำทีหลังนะครับ หรือว่าใส่ก่อนก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร หลังจากนั้น แล้วก็
จั่งใด๋คั่วไข่นี่คือบ่เคย
เปิดแก๊สครับ อย่าว่าบ่เคยกินคั่วไข่เถาะ
ก็บ่เคยกิน
สภาพ เอาคั่ว คั่ว คั่ว สิถ่ายคลิป
อีหยังนำหมูฮ้อนคือเอาไข่ใส่
เอาได้คือเก่า
ใส่ผัก
อุ้ย
นี่บ่
บ่มีผัก ตามจริงมันต้องใส่ผักอีตู่มันจั่งหอม
ใส่ผักชีหอม
บ่มี บ่มีจักผักเลย บ่ได้ซื้อมา คุเล่คุเล่ไปเรื่อยๆ อย่าให้มันไหม้เด้ ว่าบ่เคยกินคั่วไข่อีหลีเถาะตั้งแต่เกิดมานี่
เอ้า สิไปกินอยู่ไส บ่เคยมีไผเฮ็ดให้กิน
สภาพ
แกงไข่ใส่ผักกะมิ้นน่ะ เคยกินไหม
มันบ่แม่นแกงไข่เด้ คั่วไข่ คั่วแบบน้ำเอาะเจาะแหม ตอนนี้ไข่ก็เริ่มจะเป็นเอเล่แล้วนะครับผม คนไวๆ คนไวๆ มันไหม้หม้อ เติมน้ำติล่ะ อันนั้นน้ำเปล่าอยู่ขวดนะ
มันไหม้เหรอ เปิดไฟแฮงโพด เติมหลายบ่น้ำ
บ่ นั่นละ
โอ้ย เหี่ย
โอ้ย คนบ่ผ่านเลย นั่น เห็นไหม มันเริ่มสุกแล้ว สุกแล้วเด้นี่ เอาอีกจักหน่อย
ส่ำนี่น่ะนะ ก็กินได้แล้วนะ
กินได้แล้ว ปิดแก๊ส ปิดแก๊ส ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง
ซิมเด้อ
แซ่บบ่
บ่หานซิมยัง
บ่ ซิมเบิ่งก่อน
ไข่มันฮ้อน มันสิซิมได้ เอาซิม
บ่ฮู้รสชาติ ฮู้แต่ว่ามันฮ้อนว่ะ
เอา
เดี๋ยวๆๆ มาถือไว้ ถ้ามีผักอีตู่ใส่มันยังหอม บ่มี
ผักชีหอม พอดีละลวกลิ้นก็บ่รู้รสชาติอีก <laughs> จาง เออ คิดว่า
เพิ่มความหอม สูตรพิสดาร
ข้อยก็ว่ามันพิสดารล่ะ ข้อยบ่เคยกิน
โอ้ย ทางอื่นเขากินแตกโคบโคบ เมนูบ้านๆ ง่ายๆ เสร็จแล้ว
ข้อยเคยกินแต่แกงไข่ใส่ผักตำมิน
มาได้ไงจังฉลาด
เนี่ย ขั่วไข่พี่น้อง เบิ่ง เกิดมานี่ล่ะเทื่อแรกเคยกินขั่วไข่
โอ้ ทางอื่นเขากินจนเบื่อ
นี่เขากินเบิดนั่นล่ะลูกอีสานบ้านเฮา
แม่
จักขั่วไข่แสดงว่าบ่แม่นคนยโสธรหรือว่าคนศรีสะเกษ คนร้อยเอ็ด
เอ้ย อีหลี หนูเคยกินแต่แกงใส่ผักตำมิน
พ่อกับแม่ต้องเคยทำให้กิน
เขากินทั่ว เขากินทั่วประเทศไทย
มันเป็นอาหารพื้นบ้าน บ้านเฮาบ้านนอกอีสาน
เรื่องง่ายๆ
แม่ บ้านหนูแกงใส่แต่ผักตำมินเด้
เอิ้นบ่คือกันซื่อ
<laughs> อีหลีบ่ค่ะ
เอิ้นบ่คือกันซื่อ
แกงไข่ใส่ผักตำมินเขาว่าจั่งซี้แหละ
เออ ขั่วไข่แกงไข่แล้วแต่หม่องคือเก่าล่ะลูก เอิ้นบ่คือกันซื่อๆ แล้วแต่
ค่ะ
เอิ้นบ่คือกันซื่อๆ ดอก
แต่มันจะมีผักหลายๆ มีไข่สองสามหน่วย
แล้วแต่คนสิมักใส่ ผู้ลางคนก็ใส่ผักอันชีลาว ไอ้ต้นหัวหอม แล้วแต่ ลางหม่องก็เอิ้นแกงไข่ แต่บ้านแม่เอิ้นขั่วไข่
ค่ะ <laughs> แกงไข่ 8 นาทีแล้ว ปิดเลยบ่ โอเคค่ะพี่น้อง เออ